สบายดี เอฟ ซี ทุกคนอยู่ใต้อยู่เหนืออยู่ใกล้อยู่ไกลและตาวินตกตาวินออกเนาะ มื้อนี้น้อย ที เค ที่สิมาเสนอคลิปสั้นๆเนาะ ให้ได้มาเบิ่งมาชมแล้วก็มาวิเคราะห์เนาะ แล้วก็เป็นคลิปที่แปลก เนาะที่แปลกหมู่เนาะ ก็ให้ทุกคนได้มาวิ วิจัยเนาะหรือมาสังเกตเบิ่งว่าการเสนอคลิปของน้อย ที เค นี้มันสิเป็นจั่งใด แล้วก็ค่อยพิจารณาคลิปสั้นๆบ่มีเนื้อหาสาระปานใดเนาะให้มาเบิ่งนำกันเนาะและน้อย ที เค สิได้มาเสนอ ในต่อไปนี้เนาะเฮาทุกคนต้องพากันมาสังเกตเบิ่งว่า เนาะ อ่าในวัตถุดีในวัตถุที่น้อยๆเช่นว่าคืออย่างเนาะ คือคือห่วงยางน้อยๆนี้เนาะคือห่วงยางเพิ่นเอิ้นว่ายางกระติ้วเนาะยางกระติ้วห่วงยางน้อยๆแต่มันมีหลายเส้นเนาะ มีหลายเส้น หมายความว่าเนาะ ชีวิตของคนเฮาน้อยสิมาเปรียบในห่วงยางตัวนี้เนาะ สมมติว่าคือน้อยเองหรือว่าบุคคลอื่นๆเนาะ อันนี้แม่น น้อยน้อยคิดว่า ห่วงยางในห้าห่วงนี้เป็นปัญหาที่หนักอยู่ในชีวิตของน้อยเนาะในชีวิตของน้อยเองสมมุติว่าถ้าน้อยจะแบกยางห้าห่วงนี้มันหนัก สมมุติว่านี่ร้อยกิโลนี่ห้าห่วงนี่ห้าร้อยกิโลเนาะถ้าน้อยแบกไว้มันจะหนักจะหน่วงเนาะมันจะหนักจะหน่วงและมันจะแก้ทุกสิ่งทุกอย่างไปบ่ได้เนาะบัดนี้เรามาเบิ่งนำกันว่าอันนี้คือ อย่างวัตถุที่ห่วงน้อยๆที่น้อยจะเสนอให้ให้ทุกคนได้รู้เนาะให้ทุกคนรู้และก็ อ่ามาเบิ่งนำกันว่า บ่น่าเชื่อเลยเนาะชีวิตของคนเฮา อ่า จิบมาเบิ่งไปพร้อมกันว่า นี่เนาะ ในในปัญหานี้เนาะนี่คือ ตัวอย่างที่เป็นอย่างเป็นวงกลมน้อยๆเนาะสมมุติว่าเฮาเนาะ เฮาในชีวิตของเฮานี้ห่วงยางน้อยๆนี้เป็นห่วงที่ อ่ามีค่า อันหนึ่งในคลิปของน้อย ที เค เนาะ อันนี้น้อยสิเปรียบเหมือนว่าในชีวิตของน้อยเองเนาะในชีวิตของน้อยเองคือห่วงยางห้าห่วงนี้หนักประมาณห้าร้อยกิโลกรัมเนาะห้าร้อยกิโลกรัม อันนี้เนาะ ชีวิตของน้อยนี่แบก แบกมันหาไว้นักหน่วงเนาะ อันนี้เปรียบเหมือนชีวิตของคนเฮาบ่ว่าน้อยหรือว่าคือคนอื่นๆเนาะอันนี้คือห่วงยางตัวนี้เนาะ ถ้าว่าเฮาแบกไปจังซี้มันจะหนักมันจะหน่วงเนาะหรือว่า ปัญหาที่เฮา เก็บไว้อมไว้มันจะหนักไปตลอดเฮ็ดให้เฮาบ่มีทางออกเฮ็ดให้เฮามีความคิดหนักหน่วงตลอดไปแล้วก็บ่มีวันที่สบายในหัวใจมันจะหนักในอกเฮาไปตลอดเนาะบ่มีทางออกให้ตัวเองฉะนั้นน้อยสิเอาเอาอย่างห่วงอย่างนี้มามาเสนอให้ทุกคนได้รู้กันว่าถ้าว่าเฮาแบกอันนี้เปรียบเหมือนชีวิตของคนไว้ปัญหาในใจเฮาน้ำตาชีวิตของเฮาในวงเวียนชีวิตของเฮามันจะหนักไปเรื่อยๆถ้าเฮาแบกไว้สมมุติคือห่วงอย่างนี้เนาะอันนี้น้อยสิเสนอแบบสั้นๆเนาะห่วงอย่างนี้ถ้าว่าน้อยแบกไว้มันจะหนักอันนี้เปรียบเสมือนว่าน้อยมีสองหัวใจเนาะหัวใจหนึ่งจะแบกไว้หัวใจหนึ่งจะบ่แบกมันสิเป็นจั่งใดเนาะตัวอย่างว่าเนาะบ่อนจะเฮ็ดให้เฮาเจ็บปวดรวดร้าวและบางครั้งมันจะบ่มีคำว่าเจ็บปวดคำว่าปล่อยวางฮู้บ่ว่าคำว่าปล่อยวางพี่น้องและน้อยอยากให้ทุกคนต้องรู้จักคำว่าปล่อยวางให้ปล่อยไปเถอะให้วางไปเถอะปัญหาที่ในใจของเฮามันหนักมันหน่วงมันมีปัญหาที่อยู่ในใจอย่าให้มันแขวนไว้ในหัวใจและสมองของเฮาเลยปล่อยวางไปพี่น้องให้ปล่อยวางไปคือน้อยในปัจจุบันน้อยปล่อยวางแล้วในปัจจุบันเปรียบเสมือนอย่างในห่วงนี้เนาะสมมุติว่าน้อยจะจับไปอยู่คือในนี้มือของน้อยทีเคมันจะครึ่งไปอยู่ในนี้มันจะหนักมันจะหน่วงเนาะอันนี้เปรียบเสมือนชีวิตของน้อยเนาะชีวิตของน้อยกับยางเส้นนี้เนาะกับยางเส้นนี้กับห่วงนี้ถ้าน้อยจะอมไว้อมทุกข์ไว้ตลอดไปคือในนี้มันจะหนักจะหน่วงเนาะเฮาบ่มีทางออกให้ตัวเองมันจะหนักในหัวอกหัวใจเฮาตลอดจะมีความมืดความมนบ่มีความสุขในหัวใจหรือว่าในครอบครัวพี่น้องสมมุติว่าน้อยปล่อยอันนี้คือจิตใจที่น้อยอยากปล่อยวางปล่อยวางไปเนาะอันนี้ปล่อยวางอันนี้คำว่าปล่อยวางปล่อยวางอันนี้คนที่บ่ปล่อยวางเปรียบเหมือนผู้ที่บ่ปล่อยวางมันสิเป็นแนวใดพี่น้องปล่อยไปเบื้องนี้มันจะบ่มีความรู้สึกเนาะจะมีให้หัวใจเฮาสว่างในในชีวิตของเฮาจะสว่างคำว่าปล่อยวางฮู้คำว่าปล่อยวางบ่อันนี้ปล่อยวางปล่อยวางอย่างเส้นนี้ไปเนาะคนที่บ่ปล่อยวางมันจะเจ็บปวดคือนิ้วโป้นิ้วมือของน้อยมือนี้นิ้วนี้เจ็บปวดรวดร้าวเจ็บแดงเจ็บเนาะเจ็บแหงเบื้องนี้ที่น้อยปล่อยไปพี่น้องเบื้องให้อีกคืนเบื้องนี้เป็นแนวไหนรู้สึกว่าสว่างโล่งอกที่จะบ่ดึงอย่างเส้นนี้ไว้เนาะปล่อยไปอันนี้คือคนที่บ่ปล่อยมันจะเจ็บจะปวดเนาะเส้นอย่างที่หลายๆเส้นมันจะหนักแหงถ้าว่ายังจะอมไว้อยู่มันยิ่งหนักพี่น้อง ปล่อยวาง มือ มือเบื้องนี้แม่นคือคำปล่อยวาง ปล่อยไปแล้วมันจะวางได้ มันสว่างหัวใจ จะบ่คิดหยังในชีวิต มันจะเบาบางไปในหัวใจของเฮา สิ่งที่เฮาคิดไว้เนาะ อันนี้คำคือคำที่ปล่อยวาง นี้คนที่บ่ปล่อย หนักเท่าใดยิ่งเจ็บเข้าเท่านั้นพี่น้อง หนักเข้าเท่าใดยิ่งเจ็บเข้าเท่านั้น อันนี้เปรียบเสมือนว่าคนที่บ่ฮู้จักคำว่าปล่อยวาง เจ็บ ปวด อมความทุกข์หนักหน่วงไว้อยู่ในหัวใจ พี่น้อง ฮู้จักคำว่าปล่อยวาง ลืมมันซะเถอะเนาะพี่น้อง ปล่อยวางซะเถอะ นับตั้งแต่มื้อนี้ไป ปล่อยห่วงยางในสี่ห้าห่วงนี้ไปซะเถอะ ปล่อยวางไป คือ คือคนคนนี้ คือเบื้องนี้ของน้อยทีเคปล่อย มันจะสว่าง มันจะบ่อุก มันจะบ่อั้ง ชีวิตของเฮาก็จะสดใสเนาะ ค่อยๆปล่อยวางไปพี่น้อง นี่คือคนที่บ่ฮู้ บ่ฮู้จักปล่อยวาง เจ็บ ปวด รวดร้าวเนาะ จะใช้แนวคิดไปตลอด อันนี้คือคนที่ปล่อยวาง สว่างหัวใจ บ่เจ็บ บ่ปวด บ่ฮ้อนเนาะ บ่ฮ้อน เฮาอยากหยังเฮาก็กิน เฮาอยากไปไสเฮาก็ไป เฮาอยากทำหยังเฮาก็ทำ อันนี้คนคือคนที่ปล่อยวาง อันนี้คือคนที่บ่ปล่อยวาง แบกอย่างห่วงนี้ไว้อยู่ อมทุกข์อยู่นี่อยู่ และก็เจ็บปวดเวลาที่เจ้าอมอย่างนี้ไว้ อมความทุกข์ในหัวใจไว้พี่น้อง อันนี้ขอให้ทุกคนให้พี่น้องฮู้จักปล่อยวางมันสา ปัญหาที่เฮาแบกไว้ในหัวใจ ในครอบครัว มันจะเจ็บ มันจะปวด มันจะบ่เฮ็ดให้ชีวิตของเฮาดีขึ้นต่อไป อันนี้น้อยทีเคเอาอย่างห่วงน้อยๆนี้มาสมเทียบ พี่น้องคิดว่าจั่งใด มันดีบ่ หรือว่าบ่ดีเนาะ ถ้าดีให้ทุกคนต้องรู้จักปล่อยวาง ถ้ามันบ่ดีก็บ่เป็นหยัง ก็บ่เป็นหยัง อันนี้คลิปสั้นๆเนาะ คลิปสั้นๆ เนื้อหาสาระที่น้อยๆใน ในอย่างห้าห่วงนี้มาเสนอให้พี่ๆน้องๆได้รู้จักการแก้ไขปัญหาและการปล่อยวางในชีวิตของตัวเองเนาะ อันนี้แม่นให้รู้กับการปล่อยวางว่า ถ้าเฮาปล่อยวางไปในชีวิตของเฮาจะเป็นอะไร รู้จักหนัก รู้จักเบา รู้จักปล่อยวางออกจากชีวิตเนาะ ออกจากชีวิต มันสิเป็นขึ้นแนวใด ลองทำเบิ่งพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่ง ให้รู้คำว่าปล่อยวางเนาะ มันจะเบาลงในชีวิตของเฮา ชีวิตของเฮาจะสดใส ชีวิตของเฮาจะดีขึ้นเนาะ จะดีขึ้นเนาะ มาฮอดนี้น้อยทีเคขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ คลิปสั้นๆ บ่มีเนื้อหาสาระ แต่อยากให้ เอฟ ซี และเพื่อนๆทุกคนจงได้คิดพิจารณาว่าคลิปนี้มีความหมายบ่สำหรับบุคคลสำหรับทุกท่านเนาะ ถ้าเข้ามาเบิ่งแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้อยทีเคแหน่เด้อ บ๊ายบาย